ทุกคนวันนี้มาแพ็คพัสดุอีกแล้ว สงสัยไหมว่าเป็นอะไร เสียงแหบ เสียงแหบเจ็บคอ ก็เลยจะมาแพ็คพัสดุนะ เพราะว่าไม่มีอะไรทำ ก็เลยจะมาแพ็คพัสดุนะจ๊ะ แต่มีเงื่อนไขนะว่า เราเนี่ยจะไอ้นี่นะ จะแพ็คแบบไม่ได้แบบเยอะอะไรมากนะทุกคน ไปดูกันเลย พับกล่องก่อน มีคนถามอยู่หลายครั้งมากๆเลย ทำไมอ่ะ ทำไมต้องถามเรื่องนี้ มีคนถามมาว่าแบบ ทำไมเอาแต่ลงคลิปเต้น ทำไมไม่ทำคลิปอื่นๆ ช่วงนี้เราเป็นคนแบบไหน เราเป็นคนชอบเต้น เราจะเต้นมันก็คือเรื่องของเรา นะ ทุกคนต้องเข้าใจเราด้วยนะคะ ว่าเราเป็นคนยังไง เป็นคนแบบไหน นะ เราเป็นคนยังไง เป็นคนแบบไหน เป็นคนนิสัยแบบอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่เอามูนิกนะทุกคนเขาสั่งกะโลมูโนโนดราม่านะเปิดปั้ง เปิดปั้ง เอ๊ะ เปิดไปแล้วนะ หยิบกันสามเหมือนเดิม หยิบเหมือนเดิม เอ้ย โพสต์อิทนี้แถม โอ้ย การนี้ก็แถม อันนี้ก็แถม แล้วก็ นี่นะ นำใส่พัสดุกันเลย ใส่ไว้นะ และเราก็จะใส่อันนี้เข้าไป เป็นโพสต์อิทนะทุกคน ไม่มีตำหนิอย่างแน่นอนนะ มีคนผิดแบบ แล้วก็มีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่ง ที่จริงเราขายพัสดุมานานแล้วแหละ ก็จะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง มีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่ง สั่งของเรา มันก็ตามปกติแล้วก็แพ็คให้แบบปกติเฉยๆ ไม่ได้แบบมีอลังการอะไร เสร็จปุ๊บก็เอาไปส่งตามปกติ เขาบอกทำไมไม่แพ็คแบบอลังการ เราก็เลยตอบกลับไปว่าแพ็คแบบปกติค่ะ ไม่แพ็คอลังการใดๆ ทางเรามีการให้บริการแบบอลังการก็ได้ แต่คุณไม่ได้สั่งอลังการ เพราะฉะนั้นมันก็จะเฉยๆปกติ อุ๊ย ขอโทษ ขอโทษ ก็คือเมื่อกี้พูดอะไรไม่ออกเลย จำไม่ได้แล้วนะ ก็คือจำได้ละ ก็คือ ป้าคนนั้นอะเอ้ยไม่ใช่ป้า เขาคนนั้นอะขอไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นแบบไหน คือ เขาอะต้องการแบบอลังการใช่ไหม ใช่ไหม แต่เขาไม่ได้สั่งว่าให้แบบอลังการ เราก็ทำตามแล้วอะ ทำไมเขายังไม่พอใจ เราก็เลยสวนกลับไปเลยว่า อลังการคืออลังการ ธรรมดาคือธรรมดา เขาก็เลยโกรธมาก ก็เลยยกเลิกของ แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ก็คืออย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ชอบเป็นอย่างนี้แหละเนาะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะคะ เสร็จแล้วนะ บ๊ายบาย